เดี๋ยว
ไอ้จ้าเอ๋
เก็บตัวเดียวนะ
อาจ้าเอ๋หน้าผมเลย น็อกตัวหนึ่ง น้อยหนึ่งน้อยหนึ่งเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวชั้นสอง หมดหมด
โอ้ย
ตาย
โอ้ยเกาะไม่มีด้วย
สวัสดีครับทุกคนมาแล้วครับกับปืน SKS ที่ทุกคนขอกันเข้ามามากมายพอๆกับปืน เอ็ม สิบสาม เลยนะครับเป็นอีกหนึ่งปืนที่ผมไม่ค่อยเอามาเล่นนะครับหลังจากทำคลิปแรกไปคลิปนี้ลองกลับเอามาเล่นแล้วก็เปลี่ยนชุดแต่งไปใหม่ประมาณสัก สองสาม ชุดจนมาเจอชุดนี้นะครับที่รู้สึกว่าโอเคถูกใจเข้ามือนะครับส่วนประสิทธิภาพของปืนนะครับก็สองหัวน็อกครับเพราะว่ามันเป็นปืนเคาะนะ fire rate มันดีครับมันเลยไม่นัดเดียวแบบ sniper ปืนอื่นนะครับเอาง่ายๆครับเรายิงคนคนหนึ่งเนี่ยแค่กระสุนนัดนึงติดหัวสักนัดนึงเนี่ยก็ชนะสบายๆแล้วครับแต่ถ้าเรายิงระยะไกลนะครับแล้วกระสุนเนี่ยไม่เข้าหัวสักนัดเนี่ยประมาณสักสามนัดนะก่อนถึงจะแตกนะครับก็ต้องเน้นหัวกันนิดนึงนะครับเล่นปืนนี้โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูของแต่งกันเลยนะครับจะมาที่ท้ายก่อนแล้วกันนะท้ายผมใส่เป็นสต็อกตัวที่สองนะครับนี้จะได้ aim นิ่งมานะครับเพราะว่าเซตนี้ผมใส่เป็น บี แอล เค นะครับแล้วมันกด shift ไม่ได้มันทำให้เป้าไม่นิ่งนะครับแล้วปืนเคาะเนี่ยเราอยู่ในเป้านานนะครับยิ่งมี stat ตัวนี้เท่าไหร่เนี่ยเวลาเราเล็งไปเฉยๆนะครับเป้ามันจะไม่ส่ายเลยแต่เราต้องไปคุม recoil เอาเองนะครับแล้วก็มันใส่นี้แล้วมันจะได้ลายมังกรด้วยนี่แหละความเท่ของมันนะ <laughs> มันเป็นบูปินที่ได้มานะครับต่อมากล้องเป็น บี แอล เค นะครับที่บอกไปเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้นะแล้วก็เลเซอร์ครับเป็น tac laser เพิ่มเล็งเร็วนะครับเพราะว่าท้ายผมไม่ได้ใส่เล็งเร็วมันไม่มี mobility มาช่วยนะครับส่วนบาเรลผมใส่เป็นอันสุดท้ายนะครับอันนี้จะบวกระยะได้มากที่สุดนะครับแล้วก็ได้ recoil control มาด้วยช่วยคุมปืนได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ muzzle เป็น mono เพิ่มระยะ damage นะครับ โอเคของแต่งก็ประมาณนี้นะครับจริงๆปืนนี้มันแต่งได้หลายรูปแบบเลยนะถ้าใครไม่สนเล็งเร็วเนี่ยถอด tac laser ไปใส่ under barrel ที่มันทำให้ recoil มันดีขึ้นกว่านี้ก็ได้ครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับตอนนี้ขอปืนเข้ามาได้เลยอยากเห็นผมเล่นปืนอะไรแต่งแบบไหนจัดมาเลยครับผมตอนนี้ผมพร้อมเอ่อเปิดใจเล่นนะครับหลายปืนเลยแต่ยกเว้นหน้าไม้ก่อนนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราตามไปดูในเกมมาต่อเลยครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมตามมาดูผม live stream เหมือนเดิมนะครับใน Twitch ที วี ลิงก์ผมทิ้งไว้ด้านล่างเลยแล้วก็ stream เมื่อไหร่เดี๋ยวบอกในเพจกับ Discord อีกทีหนึ่งนะครับ โอ้ กล่องศูนย์เปิดไหม
อุ้ยอุ้ย บัก
เข้าไปแล้วเรียบร้อย
เอ้า โอ้โหพอตัว
เฮ้ย หลังคาฟ้าหลังคาฟ้ายืนนิ่งๆเลย
ผมหมอปลานี่
What is he use ในใต้ตีนหมีมีปะไม่ใช่มันเสียงปืนอะ
มีสองตัวมีสองตัว
มาเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโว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 ้วคำเล่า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  โอ้ยขี้ยางนอกยิงไปยิงก่อนไปยิงก่อนผมชุบได้ยิงก่อนก่อน
โอ้ยยิงติดโฮ
อ่าแต่ไหน <laughs>
อ่าแล้วยิงติดฮอเนี่ยฮอจะพังแล้วมั้งเนี่ย
ได้อยู่
ยูไปซื้อยูก็ได้
เฮ้ยสองลำว่ะมันเรียกคน เรากระหน่ำใส่มันสักหน่อยแบบนี้ เออมันจะยิงสไน เออ ผมโยนนะ โดดสองตัว อ้าวยิงหมีเฉย
นี่ไปที่หัว
มาแล้ว เรามีโทฟี่มาเตรียมพร้อมโหมันมากักฮอสองลำเนี่ยว่ะ ตรงนี้ เฮ้ยมี เอ ที วี ยิง เอ ที วี กัน
กูยังเจ็บ เฮ้ย
ใต้ตีนยิงแจม <laughs> ยืนซ้อนกันเลย ก็ว่าเอ๊ะทำไมมันมีเสียงแจมขึ้นมา
<chuckles> เสียงใครอะ
อืม
ยูก็ได้
เดี๋ยวไปยูขวายูช็อปนี่นะ เฮ้ยโลเวอร์ใครขับอ่ะ เฮ้ยทีวีเจอละ
อ๋อมีทีวีมีทีวีมี
ข้างในเลย
โอ้โหเลี้ยวพอดี
บุ๊บ อุ้ยคนขับคนขับรับจบ
เอาดิ
คิดว่ามันชุบเอง
เดี๋ยวรอให้
เดี๋ยวซื้อ ยู เอ วี หนึ่ง ข้างๆเพียบเลย มันเข้ามาแล้วด้วย เดี๋ยวผมมาตรงนี้ไว้ ตัวปั๊มมันร่อนเหรอวะ อยากเคลียร์ทีวีไหม มีสแกนใช่ปะ
มีมี
โอเค เดี๋ยวเปิด ยู วี เลยป่ะ เอ้าทิ้งออกแล้วมีเดินเลย ไปเก็บโหลดไปเก็บโหลด ตัวนึงมันวิ่งต่ำไป อ้าวพี่อยู่ไหนวะ
โอ้โหดำเลยตัวเนี่ย
<laughs> ไปนี่ปะ มันอยู่หน้าช็อป
เห็นละนี่
วิ่งซ้าย โดดตันโดดตัน ซื้อซื้อดูเดี๋ยวผมเปิดอยู่ให้ เฮ้ยใครยิงมาวะ นี่ข้างนอกกำลังเข้ามาน่ะข้างๆอ่ะ มันล่อนหรือว่าอะไรวะ อ๋อจากอันนี้เลยตรง เครื่องบินเนี่ยเครื่องบินเนี่ยเออเอา
เข้าเกาะ
เจ็บปะ
เข้าเกาะ
โอเคโอเคโอเค อีกเข้าหนึ่งอยู่นะอุ้ยอุ้ยเหี้ย สวยปะ อืม จากไหนวะ <coughs> ตึกหรืออะไรวะ อ๋อตึก แป๊บนึงแป๊บนึง
หลังคาแดงโอเค
ซ้ายบน เตรียมโดดนะ โดดเลยโดดเลย
เรา
น้องซื่อ
โหระยะนี้ฟาร์มัสรถเลยอะ
เฮ้ยมีคนเจ้าหอ ข้างใน น่าจะกำลังขึ้นหอคนหนึ่งมั้ง ผมเล่นหอก่อนนะหนีออกขวาไปก่อน
ก็แตก
เออใต้หอก่อน ที่ไหนวะขึ้นหอไปแล้ว
โอ้
อ่ะผมเล่นอันนี้เล่นฟิวไป โอเคตามมาแล้วนี่สามคนสี่คนสองตี้ ตี้หนึ่งอยู่ในบ้านตี้หนึ่งอยู่สองบ้าน ยิงอะไรครับนั่น บ้านสองคนนะ เดี๋ยวไปยิงตัวข้างนอกบนเขาก่อนแป๊บนึง
เฮ้ย โอ้โหไดมอนติในบ้าน
เอ้า ไงเพื่อน
เคลียร์ไหม
ที่อ่ะ
มีบ้านนี้ด้วยที่ผมลงตอนแรก
ใช่ใช่ใช่ เกี่ยวมาแล้วเกี่ยวมาแล้ว ผมไปเอาสิบล้อลงมากัน ไปก่อนนะเอา เอ ที วี ตามเปิดอยู่อะ
เออ
เจอหน่อย เป็นไงสไน ทีวีปะ อ๋อทีวีทีวีทีวี
ใช่ทีวี
สองตัวสองตัว
แอร์ไต ลงรถละ
มันลงรถ ก็แตกตัวนึงก็แตกตัวนึง หน้ารถตัวนึงกดตัวหน้ารถกันไปเน้นตัวหน้ารถก่อนไป
เอ้ยเดี๋ยวมีแอร์ไตนี่หว่าลืม
เอาลงเดี๋ยว จัดไปเอาลงรถแถวๆรถอ่ะเฮ้ยลงมาหามีตัวนึงขวาล่าง เอารถไปที่มัน
ไม่มันเข้าแต่เกาะเลยวะ
หมีหมีอยู่ริมน้ำโค้ไปผมอะ มาไปเรื่อยๆถ้าเจอมาไปเรื่อยๆ เนี่ยหน้าผมตัวนึง มันยิงไอ้นี่หมดละ
ไปไหมยังไปไหม เพื่อน
เจ็บละ ยิงหมดตัวเดียว
ข้างบนเกาะแตก
โอเค
เกาะแตก โคตรเจ็บ
เดี๋ยวผมออก
ตายวงแล้ว ยังยัง
ตาย ตลอดละ เฮ้ยมีคนไอตรงนี้ซ้ายมือหมียิงซ้ายมือ
โอ้ยเกาะไม่มีด้วย
ปะ
ไม่มีอะไรบังเลยเมื่อกี้โล่ง
จุบตรงนี้ เออใช่ คนชุบน่าจะวิ่งมาขวาละดูขวาก่อนดูขวาไปหลักก่อน อย่าขึ้นอย่าขึ้นขึ้นเดี๋ยวโดนชุดเดียว เก็บเปาตี้ก่อน
ไปไหน
เปาตี้ป่ะ
มีคนมีคนจองละ
ไม่มีเอทีวี มาทิ่มด้วย แป๊บนึงนะสองตีนะสองตีนะ มันล่วงหนึ่ง
เฮ้ยมันปีนอยู่ ไม่ทัน
หน้ารถหน้ารถ
เขาเขาเกาะ
พอแตกไปเถอะเล่นไม่ได้ละ อยากซื้อกล่องสุนจัง ไม่มีช็อปเลย ผมก็เข้าไปโหลดกระสุนสไนข้างในก่อน เออเปลี่ยนหน้ากากละ ใช่ปะ ซ้ายล่างเลย เจอเลย มีขึ้นซูเปอร์ปะ
ชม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 มีชมมี
ผมยิงไม่ได้วะ
อ๋อลืมกดอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง ผมชุบได้ผมชุบได้ กดกดซ้ายบนให้หน่อยนะ
มันเกาะอยู่เว้ย โอ้โห คือมุมจะเจอก็เจออย่างเงี้ย
โอ้โหฟามัสเชี่ย แรงโคตร อ๋อมันเห็นผมอยู่แล้วนี่หว่า เข้าหัวด้วย ยี่สิบคิว <laughs> ป่ะ ตาสองมันคิวเยอะก็จริงแต่มันแบบว่ายังไม่ถึงท้ายวงเลยมันไม่ตึง